หนิงโชว์ของขวัญวันเกิดสุดเกรียนจากเมย์พิชญ์นาฏเป็นอีกหนึ่งกลุ่มเพื่อนซี้คนบันเทิงที่มีมิตรภาพยาวนานจริงๆค่ะสำหรับสี่สาวหนิงปณิตา เป้ยปานวาด กระแตศุภักษร และเมย์พิชญ์นาฏซึ่งไม่นานมานี้ก็นัดรวมตัวเพื่อฉลองวันเกิดให้กับหนิง เป้ย และกระแต เพราะว่าสามสาวเกิดเดือนธันวาเหมือนกัน งานนี้เลยฉลองพร้อมกันซะเลย งานนี้สาวเมย์ก็แกล้งให้ของขวัญเป็นสเปรย์ฉีดเต่า น้ำยาล้างห้องน้ำและซันไลท์ด้วย ทำเอาหนิงแซวเลยว่าไม่ใช่เมย์คิดไม่ได้ ก่อนจะออกมาโพสต์ภาพเฉลยทีหลังว่าจริงๆให้ของขวัญเป็นเครื่องเพชรอย่างพวกตุ้มหูและกำไลต่างหาก จะเป็นอย่างไรไปชมภาพกันเลยดีกว่าค่ะ ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่าแม่หนิงมีเพื่อนที่น่ารักสวย perfect เพื่อนมัมสวยน่ารักทุกคนเลย สวยทุกคนเลยล่ะค่ะ ยังไงก็ขอสุขสันต์วันเกิดทุกคนด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งกลุ่มเพื่อนซี้คนบันเทิงที่มีมิตรภาพยาวนานจริงๆค่ะ เพราะคบหากันตั้งแต่ยังเป็นสาวๆ จนตอนนี้กลายเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งลูกสองกันหมดแล้วค่ะ เหลือแต่สาวเมย์นี่แหละค่ะ เมื่อไหร่จะมีข่าวดีกับเขาบ้างนะ ตอนนี้เป็นเพียงคนเดียวของกลุ่มเลยที่ยังไม่แต่งงาน แต่ความรักกับแฟนหนุ่มนั้นก็หวานสุดๆ เอาเป็นว่ายังไงก็ขอเอาใจช่วยและรอลุ้นข่าวดีเรื่องของเมย์นะคะ หวังว่าไม่นานจะได้เห็นเมย์ในชุดเจ้าสาวกับเขาบ้างเนาะ